วันที่สามสิบเอ็ด เดือนที่ห้า
วันปลูกต้นไม้
สองพันยี่สิบสี่เวลาสิบโมงสิบเก้านาที พระสงฆ์สามเณรภายในวัดและ ของตนญาติโยมกำลัง เกลี่ยพื้นที่ เอาดินออกเพื่อ ปักฝังห้องน้ำ หลังใหม่ ฮะ เดี๋ยวๆอร่อยไหม ฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้ เฮ็ดให้น้ำที่ขุด ห้องน้ำเต็ม มื้ออื่นมื้ออื่นวันที่หนึ่ง แม่น อ่าบัดใหญ่เจ้าก็มาเบิ่งบัดนี้ หันหน้ามาติโอ้ยลบกล้องอีก
บักอันนี้ก็ไปเฮ็ดหยังนั่งเธออยู่
อืม
กันที่ไป อันนี้ก็มานั่งเอียง เอ้ยพ่อเลย มันหนัก
เคลียร์พื้นที่ดินออก ไปถมบ่อนมันต่ำ
เอาอีสานใส่เว้ย